ครับผม ขี่ตะเว็นก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็เริ่มดีแล้ว ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพนำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวตามบ่าวต้องมาครับ
ของดีพี่น้อง
ขี่ตะเว็นเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มแจ้งแล้ว
เดี๋ยวขี้โฟมครับพี่น้อง
เฮ็ดหยังอ่ะ นี่บ่
เอานี้ละ
โอ้ นายเอานี่บ่
เอานี้ละ
โอ้
นี่ครับพี่น้อง อาวุธ
ลองเฮ็ดให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
เบิ่งให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ มาครับ นี่ครับ ครับ โอ้ ง่ายๆ ครับผม
โอ้ย เจ้าของนาเพิ่นคือเพิ่นเอาสิดีเนาะ ผู้ใดมาเสียหญ้าให้กูติ
แม่นนะครับพี่น้อง ง่ายๆ นะครับ
เบิ่งอาจารย์หนุ่มเพิ่นเฮ็ดครับ
อย่าไปเฮ็ดมันยากครับ ง่ายๆ นะครับ ยากแล้วนะครับ ใส่เนาะ
แม่น โอ้
นะครับ
เข้าท่า เข้าท่า
บ่ต้องออกแฮงครับผม ครับ
เอา บอกพี่บอกน้องแหน่ เอา คำนวณจั่งใด ผู้ลางคนเพิ่นมือใหม่ เพิ่นยังเบิ่งบ่ทันออกว่า
คำนวณบ่ครับ
เออ เป็นหยังคือจั่งใส่จุดนี้ซั่นดอก ใส่จุดนี้นี่ คำนวณจากหม่องใด คิดว่านกสิมาจั่งใดซั่นดอก
ตามสัญชาตญาณนะครับ
เอานี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทำเลรวม เออ เป็นป่าเนาะ ตีนป่าพี่น้อง
เป็นป่านะครับ นกเนี่ยสัญชาตญาณมันจะอยู่สูงนะครับ มันจะอยู่สูง จั่งใดก่อนลงเนี่ย มันบ่ลงจากต้นสูงมาลงต่ำหรอกครับ มันต้องหาต้นไม้เกาะกันครับอาจารย์ต้อง ครับ ก็คือน้ำคิวนะครับ นี่ต้นนะครับ
บ่กอไผ่กะ
บ่กอไผ่กะปลายไม้น้อย
เนี่ยครับเนาะ
ปลายไม้น้อยนะครับ มันก็สิมาเถียงกันอยู่นี่แหละครับ เถียงกัน เถียงกันเสร็จแล้วปุ๊บมันจั่งสิลง แต่ว่าคันโอกาสที่สูงแฮงอีหลีแล้วลงต่ำเนี่ย ค่อนข้างยากครับ ยากพอสมควร
เดี๋ยวมารอลุ้นรอชมเนาะครับเนาะได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
นะครับ ครับ เอาเนาะหัวม่วนนะครับ
เอา เดี๋ยวบ่าวต้องก็สิหาจุดของบ่าวต้องอีกก่อนบาดนี้ว่าสิตั้งหม่องใดบาดนี้ แต่ว่าของบ่าวหนุ่มเพิ่นได้แล้วเนาะ
นี่ละ
แต่ว่าบ่าวต้องก็สิย่างนี่นะ โอ้ นี่ห้อยพุทธแท้ เขาเจ้าตัดมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะครับเนาะ เอาข้าวขึ้นเล้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอ้ บ่าวต้องก็ย้านสิได้ย่างไปโพนอยู่
โพนเลย
โพนแล้ว
โอ้
โพนกลางไฮ่นาพุ้นแหล้ว มันบ่มีหม่องใส่พี่น้อง มันหก
ปีบางหันไทเฮามาก็คักอยู่เนาะ อาจารย์ต้องแถวนี้เนาะ
นั่นน่ะ พุ้นน่ะ บินว่อนๆ อยู่ นกอิหยังนั่น นกเจ้า
เจ้า
โอ้ย ย่างบ่เตะนี่แม่ง เพื่อมีหมูหนูติดบ่วง จั่งใดกันตามมาลุ้นมาชมครับผม พลาดจนได้ครับ